วันนี้เนี่ยนะคะเขาก็ให้ มาพูดเรื่องการจัดการดินและธาตุอาหารในทุเรียนมังคุดนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกันนะคะพวกไม้ผลเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเออเพียงแต่ทุเรียนเนี่ยมันโตเร็วแล้วมันก็เป็นต้นไม้ที่อ่อนแอกว่านะคะนี่ปัจจุบันเนี่ยเราทำงานอยู่ที่ ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตรนะคะของมหาลัยเกษตรศาสตร์อดีตนี่อยู่พระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะ อันนี้ถามว่าคนที่เคยฟังหรือเคยดูคลิปหรือเคย เราไปพูดทุกครั้งเราบอกเราต้องเน้นให้ทุกคนเนี่ยจำไว้เสมอนะคะว่าธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชเนี่ยที่มาจากดินเนี่ยมีสิบสามธาตุนะคะมีสิบสามธาตุไม่ใช่มีแค่ เอ็น พี เค ก็มีในธาตุที่เราเรียกว่ามหาธาตุหรือธาตุที่ต้องการมากเนี่ยมี หกนะคะก็คือมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะคะไอ้ตรงนี้จะไปไปเร็วๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องพื้นแต่เอามากระตุ้นให้จำว่าอย่าลืมนะอย่าลืมมันมีสิบสามธาตุที่มาจากดินนะคะ ธาตุอาหารที่ต้องการน้อยหรือเรียกกันว่าธาตุอาหารเสริมจริงๆเราไม่ค่อยชอบเพราะว่ามีคนเคยถามว่าอาจารย์ธาตุอาหารเสริมก็แปลว่าเราไม่กินก็ได้สิบอกไม่ได้ สมัยก่อนเนี่ยเรียกเสริมเพราะว่าดินไม่ค่อยขาดนะคะดินเนี่ยมันจะมีธาตุพวกนี้อยู่แต่หลังจากคุณทำเกษตรมาตั้งกี่สิบปีแล้วเนี่ย พวกนี้มันจะขาดแล้วนะคะมีเหล็กมังกานีสสังกะสีทองแดงโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนนะคะแต่ส่วนใหญ่มันไม่ขาดทุกธาตุแล้วค่ะมันจะขาดเป็นบางธาตุ จำไว้เลยนะคะธาตุที่อาหารที่จำเป็นแปลว่า ถ้าพืชขาดธาตุใดก็ตามในสิบหกธาตุสิบหกธาตุเรามีคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนอันนี้ถ้าเรามีน้ำอากาศมันจะไม่ค่อยขาดนะคะ พืชก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตเป็นปกติจนครบวงจรชีวิตของพืชได้ครบวงจรชีวิตแปลว่าอะไรแปลว่ามันก็จะไม่ออกลูกออกหลานหรืออะไรตามที่เราอยากได้อะไม่สามารถเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ โอกาสที่จะออกดอกก็ยากขึ้นมันอาจจะยังออกแต่ยากขึ้นนะคะทีนี้ การใช้ธาตุอาหารเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดนี้เพราะบางทีคนงงๆอ่ะการใช้ธาตุอาหารของพืช เป็นไปตามกฎที่ว่าด้วยปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุด จำไว้นะฮะเวลาคุณใส่ปุ๋ยเนี่ย ปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุดในจำนวนสิบสามธาตุที่มาจากดินนะคะความจริงคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนก็ขาดได้แต่ส่วนใหญ่มันไม่ขาดคุณเห็นไหมมันขาดน้ำอันดับหนึ่งมันตายไปเลยเออหรือมันไม่โตเลยแต่ถ้าพูดในแง่ธาตุอาหารก็แปลว่าธาตุอาหารที่มีอยู่น้อยที่สุด เป็นตัวกำหนด หรือจำกัดการเจริญเติบโตหรือผลผลิตของพืช แปลว่าอะไรแปลว่าเหมือนคุณมีถังน้ำใบนี้ ถังน้ำที่ประกอบด้วยซี่ต่างๆเนี่ย ซึ่งไม่ว่าจะคาร์บอนไดออกไซด์น้ำหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเรามองแง่ธาตุอาหารเราก็ดูแต่ธาตุอาหารเราก่อนก็ได้ มันจะประกอบเป็นถังที่เอาไว้บรรจุน้ำ ถังน้ำใบนี้จะใส่น้ำได้แค่ซี่ที่มีอยู่ต่ำสุด ไม่ว่าคุณจะใส่ธาตุอื่นเท่าไหร่ก็ตาม นึกออกไหมคะคุณจะใส่ธาตุไนโตรเจนมาก ฟอสฟอรัสมากโพแทสเซียมมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณขาดสังกะสีสังกะสีเป็นตัวบอกว่าคุณจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ อันเนี้ยเป็นหัวใจของธาตุอาหารพืชเรื่องเราพูดเรื่องการจะหรือ พูดกันแล้วการเจริญเติบโตของสิ่งที่มีชีวิตเป็นแบบนี้ทั้งนั้น ปัจจัยที่มีน้อยเป็นตัวกำหนด นะคะว่า มันจะโตได้แค่ไหนหรือน้ำเนี่ยจะใส่ได้แค่ไหนอย่างเช่นในรูปนี้คุณใส่ธาตุอื่นครบโพแทสเซียมต่ำ โพแทสเซียมต่ำโพแทสเซียมเป็นตัวบอกว่าถังน้ำใบนี้ใส่น้ำได้แค่นี้ ถ้าเกินนี้เมื่อไหร่ล้น คุณก็บอกว่าคุณไปใส่โพแทสเซียมเพิ่ม ตัวถัดไปก็เป็นแคลเซียมถัดไปก็เป็นแมกนีเซียมก็ถัดไปเรื่อยๆคนก็ถามว่าอาจารย์แล้วอย่างนี้มันจะสิ้นสุดเหรอ มันไม่สิ้นสุดฮะ แต่ระหว่างที่คุณเพิ่มปัจจัยหนึ่งเข้าไป ปัจจัยอื่น ก็จะคือเนื่องจากคุณเพิ่มปัจจัยนี้เข้าไปผลผลิตคุณก็เพิ่มขึ้นละพอเพิ่มอีกอันนึงก็เพิ่มขึ้นไปแล้วเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็วน จนถ้าสมมติว่า ถึงเต็มศักยภาพของพืชเมื่อไหร่ มันก็จบไปแต่อันเนี้ยคือหลักการว่าคุณเนี่ยจะให้ธาตุอาหาร ที่ อื่นๆ เอ็น พี เค สำคัญแน่นอนแต่ต่อให้คุณมี เอ็น พี เค ถ้าคุณขาดธาตุสังกะสีมากๆคุณก็ไม่ได้ผลผลิตมากนะคะ